สวัสดีค่ะ พบกับเอและช่ององค์สมเด็จสายมูนะคะ สำหรับเย็นนี้ค่ำคืนนี้มีพระให้พี่ๆรับชมนะคะ สามสิบหก องค์เหมือนเดิมเลยนะคะ อี พี นี้จะอยู่ที่องค์ละ สองร้อย บาทค่ะ สาม องค์ ห้าร้อย บาทนะคะ ส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางของจัดส่งโดยไปรษณีย์ไทยนะคะ สั่งคืนนี้ส่งพรุ่งนี้เช้าเลยนะคะ เดี๋ยวเอพาไปรับชมองค์แรกกันเลยนะคะ ไปค่ะ มาเริ่มกันที่องค์แรก องค์นี้จะเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่สายวางนะคะ ข้างหลังจะเป็นพญาครุฑนะคะ สวัสดีพี่ๆท่านใหม่ด้วยนะคะ ที่ติดตาม สองท่านในวันนี้นะคะ นี่ก็จะมีแบบมวลสารดอกแรกขึ้นทั่วองค์เลยนะคะ องค์ละ สองร้อย บาท สามองค์ ห้าร้อย บาท ส่งฟรีและมีเก็บเงินปลายทางนะจ๊ะ องค์นี้จะเป็นองค์แรกเลยนะคะ เป็นสายวางนะคะ ข้างหลังจะเป็นพญาครุฑนะคะ นี่องค์แรกค่ะ สำหรับพี่ๆท่านใดที่ดูรูปไม่ทัน ทักมาขอดูรูปเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ต่อกันที่รายการที่สองค่ะ องค์นี้จะมีความแตกลายงาทั่วองค์เลย ก็ถือว่าเป็นองค์ที่สวยอีกองค์หนึ่งเช่นกันนะคะ องค์นี้รายการที่สองค่ะ วันนะเนี่ยจะออกสีครีมครีมอ่อนครีมอ่อนนะคะพี่ๆ น่าจะเป็นยุคพุทธศิลป์แบบยุคปลายแล้วนะ เพราะว่าแบบมวลสารเขาจะเล็กนะคะ ด้านข้าง องค์นี้รายการที่สองค่ะ รายการที่สองนะคะ ไปต่อกันที่รายการที่สามค่ะ พุทธศิลป์แบบเชียงแสนนะคะ ผิววันนะจะเป็นสีน้ำตาล ด้านข้างนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สามนะคะ ช่วงลำตัวจะเป็นกระบอกนะคะพี่ๆ ด้านข้างค่ะ อันนี้ด้านบนนะคะ แล้วก็มีรอยปีรอยแยกด้านข้างเนี่ยนะคะ หลังเรียบนะคะพี่ๆ องค์นี้รายการที่สามค่ะ รายการที่สามนะคะ ต่อกันที่รายการที่สี่ค่ะ รายการที่สี่ องค์นี้น่าจะเกศบัวตูมนะคะ น่าจะเป็นเกศบัวตูม ด้านข้างค่ะ ด้านบน แล้วก็ด้านหลังเนี่ยมีทั้งมวลสารสีขาวใสแล้วก็ขาวขุ่นนะคะ หลังก็จะเป็นแบบนี้เลย แล้วมีหยกเขียวด้วยนะคะ แล้วแต่ชอบนะคะ พิมพ์พระสวยงามดีค่ะ รายการที่สี่นะคะ ต่อกันที่รายการที่ห้าค่ะ องค์นี้จะเป็น เอ่อ ฐานแซมนะคะ เป็นของวัดใหม่อมตะรสนะคะ หรือว่าวัดบางขุนพรหมนั่นเองนะคะ พี่ๆ เป็นกู่เก่าปี สองพันห้าร้อย เนี่ยนะคะ องค์นี้จะเป็นรายการที่ห้านะคะ ดูรูปไม่ทันทักมาขอดูรูปเพิ่มเติมได้เลยนะ องค์นี้จะเป็นรายการที่ห้าค่ะ แล้วก็ด้านหลังนะคะ ตาตายางสีน้ำเงินนะคะ องค์นี้รายการที่ห้าค่ะ ต่อกันที่รายการที่หกนะคะ หลวงปู่ทวดนะคะ เหลืออยู่สององค์ก็เลยเอามารีรันนะคะ เผื่อแบบว่าพี่พี่อยากปิด เหลือเหลือสององค์เนี่ยแหละค่ะ ก็บอกตรงๆเลยว่าเอาองค์มารีรันนะคะ เหลือสององค์นะคะ เผื่อพี่ๆคนไหนอยากปิดแล้วปิดไม่ทันนะคะ โอ้ย เนื้อสวยมากเลยนะคะ พี่ๆ เนื้อท่านสวยมากเลยนะ องค์นี้องค์ที่หกค่ะ ต่อกันที่องค์ที่เจ็ด องค์ที่เจ็ดนะคะ องค์ที่เจ็ดค่ะ ด้านหลัง อยากดูตรงไหนเป็นพิเศษแจ้งแจ้งเอได้เลยนะ เดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายรูปให้ค่ะ องค์นี้รายการที่เจ็ดนะคะ ไปต่อรายการที่แปดนะคะ ข้างหลังจะเป็นกาบหมากนะคะ องค์นี้รายการที่แปดค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านบนนะจ๊ะ ก็ด้านหลังก็จะเป็นกาบหมากอย่างนี้นะคะพี่ๆ องค์นี้จะเป็นรายการที่แปดนะคะ ต่อกันที่รายการที่เก้าค่ะ ก็จะเป็นวัดใหม่อมตะรสเนี่ย แจ่มๆชัดๆเลยนะคะ สังคติก็ยังเห็นอยู่นะคะ อันนี้รายการที่เก้านะคะ ด้านบนด้านข้าง ก็ด้านหลังนะคะ องค์นี้จะเป็นรายการที่เก้านะคะ ต่อกันที่รายการที่สิบค่ะ อันนี้เอง คือก็อาจจะมี อี พี เก่าๆผสม อี พี ใหม่เนาะ พี่ๆลองเลือกดูเผื่อแบบองค์นี้ยังไม่ไปนี่นาปิดดีกว่าอะไรอย่างนี้นะคะ มีแค่ไม่กี่องค์หรอกไม่ถึงสิบ อ่ะลองดูนะจ๊ะ องค์นี้ถ้าใส่กรอบก็ดูเหมือนไม่ ไม่มีรอยบุ๋มหรอกเนี่ย องค์ที่สิบ แต่ก็แล้วแต่พี่ๆชอบนะคะ ไปต่อองค์ที่สิบเอ็ดค่ะ องค์ที่สิบเอ็ด ด้านข้าง ด้านบนค่ะ องค์นี้จะเป็นรายการที่สิบเอ็ดนะคะพี่ๆ รายการที่สิบเอ็ดค่ะ ต่อกันที่รายการที่สิบสอง สองสี่ศูนย์สี่นะคะ เผื่อมีใครอยากเก็บไง เกตทะลุซุ้มเลย องค์นี้ เพลงที่เปิดอยู่เนี่ย เขาบอกว่าเป็น เอ ไอ ร้อง คือแบบล้ำมาก แล้วไม่ติดลิขสิทธิ์ด้วยนะ เปิดเพลง เอ ไอ ร้องเนี่ย มันทำไมร้องเพลงเพราะจังเลยอะ เอ ไอ อะ อ่ะ กลับมาที่พระต่อ อ่ะ ลองดูนะคะ มีคราบแบบ เขาเรียกว่าคราบอะไรนะ คาบแคลไซต์ไม่ใช่ เขาเรียกว่าอะไรวันนี้ที่เราฟังอ่ะ อ่ะ องค์ที่สิบสองค่ะ ไปต่อ รายการที่สิบสามนะคะ องค์นี้จะเป็นสีเขียวนะคะ แต่ว่าจะเป็นสีเขียวน้ำมนต์นะคะ พี่ๆ ลองดูข้างหลัง เขียวน้ำมนต์ค่ะ รายการที่สิบสาม สองสี่ศูนย์สี่
จากวันนั้นฉันก็มองโลกไม่เหมือนเดิม
องค์ที่สิบสาม
ด้วยรักอยากฝากไว้ ในหัวใจ ที่หมายมั่น
องค์ที่สิบสี่
ขอเพียงได้พบกัน สบตายวัน แค่นั้นพอ
เกศบัวตูม
อยากจะจองตัวเธอเป็นของฉันคนเดียวเปล่าเปลี่ยวอยู่นานเท่าไร เห็นเธอก็อยากสมัครใจ
อันนี้องค์ที่สิบสี่นะคะ
ขอโปรดสาบเอาไว้ดวงใจ
เป็น
ฉันให้เธอ
เกศบัวตูมนะคะ องค์ที่สิบสี่
แอบมอง อยากมองขอ
ไปต่อองค์ที่สิบห้าค่ะ
ขออ้อนวอน
ฐานแซมนะคะ
เมตตาสักหน่อย รู้ไหม ใครเฝ้าคอย ส่งยิ้มให้หน่อย จะปล่อยชื่นใจ หากจะมีไมตรีมารักกันดีกว่า จะพาสู่ความสิ้นสุข
ด้านข้างกับด้านบนนะคะ
รักเธอก็
ด้านหลัง คืนนี้เหมือนเดิมค่ะ อยู่ให้บริการถึงสี่ทุ่มนะคะพี่ๆ
จะ หากจะลวงดวงใจ
อันนี้รายการที่สิบห้า
ไปฉันโปรด
ต่อกันที่รายการที่สิบหกค่ะ
ด้วยรัก อยากฝากไว้
องค์นี้พิมพ์เจดีย์ป่ะเนี่ย
ในหัวใจ ที่หมายมั่น ขอเพียง ได้พบกัน
องค์นี้องค์ที่สิบหก
สักหลายวัน แค่นั้นพอ
เป็นแบบชำรุดอะไม่น่าจะมีใครปิดหรอกมั้ง องค์ที่สิบหกค่ะ หรอกมั้ง ไม่รู้ ไม่ทราบ แล้วแต่ชอบเลย ต่อองค์ที่สิบเจ็ดนะคะ
อยากจะจองตัวเธอเป็นของฉันคนเดียวเปล่าเปลี่ยวอยู่นานเท่าไหร เห็นเธอก็อยากสมัครใจขอโปรดสร้างเอาไว้ดวงใจฉันให้เธอครองด้วยรัก
องค์ละสองร้อยบาทนะคะ สามองค์ห้าร้อยเลย
ในหัวใจ
ส่งฟรีมีเก็บปลายทางนะคะ
ที่หมายมั่น ขอ
หลังเรียบๆนะคะ องค์นี้องค์ที่สิบเจ็ดค่ะ
ได้ กัน สักหลายวัน
ต่อกันที่องค์ที่สิบแปดนะคะ
นั้นพอ
องค์นี้ก็เกศบัวตูมเหมือนกัน
ขอเพียงได้
แต่ว่าพุทธศิลป์ไม่เหมือนกันนะคะ
สักหลายวัน แค่ นั้นพอ
องค์นี้จะเป็นรายการที่สิบแปดค่ะ ดูที่ชอบที่ใช่นะคะพี่ๆ องค์นี้ก็หลังเรียบๆนะคะ เห็นมวลสาร อยู่ องค์นี้รายการที่สิบแปดนะคะ ต่อกันที่รายการที่สิบเก้า หลังเป็นหลังชฎานะคะ
ชื่นชีวันเมื่อฉันและเธอชิด
เป็นสายวาง เลขห้าก็มาค่ะเนี่ย เลขห้าเนี่ย
แต่ฉันไหนเธอผ่านฉันไป
งวดนี้แหละพิมพ์ลงพุธนะคะ
ทุกที ช่างไม่มีน้ำใจ
ถ้าไม่ถูกใจก็รอ อี พี ถัดไปนะคะ แล้วก็ เรียนแจ้งนิดนึงว่าวันที่สิบเจ็ด สิบเจ็ดถึงยี่สิบสาม เอ ไม่ได้อัดคลิปนะคะ
คล้ายเพื่อน
จะไป
แต่ดู
จีนแล้วเดี๋ยวจะซื้อของมาฝากนะคะ พี่ๆที่สั่งนะคะ ออเดอร์ช่วงสิ้นเดือนก็จะได้ของแถมเนาะจากเมืองเฉิงตูนะคะ หวัง หวังว่าจะมีหิมะนะ เพราะว่าอยากไปดูหิมะเป็น first time ค่ะ ครั้งแรกในชีวิตกับต่างประเทศนะคะ องค์ที่สิบเก้า ก็จะมาแจ้งว่าไม่ได้อัดคลิปตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดถึงวันที่ยี่สิบสามนะคะ สิบเจ็ดถึงยี่สิบสามไม่อยู่นะ ต่อกันที่องค์ที่ยี่สิบค่ะ
เคยใจ
สิบเจ็ดถึงยี่สิบสามไม่อยู่นะคะ
เฝ้า คอย แต่หลง ละเมอ
วันนี้วันที่เท่าไหร่อ่ะ
ยามเมื่อเธอ
วันนี้วันที่สิบห้าแล้วนะคะ
ไกล
วันนี้วันที่สิบห้า
อยากให้เธอได้มอง
ก็จะลงคลิปพรุ่งนี้
ฉัน
เช้านะคะ
หน่อย
อีกวันหนึ่งแล้วเจอกันนู่นเลยเช้ายี่สิบสี่
เค
วันอาทิตย์
ยชิดใกล้
เช้ายี่สิบสี่เจอกัน
คู่ควรเสมอเธอ
ใครสั่ง สั่งพระช่วงสิ้นเดือนเอก็จะ
สุดแต่ใจ
มีออเดอร์แถมนะคะ
เธอ
นี่องค์ที่ยี่สิบ องค์ที่ยี่สิบค่ะ ต่อองค์ที่ยี่สิบเอ็ดค่ะ เกศบัวตูม ที่จริงซื้อทัวร์ไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วแหละ มันหนึ่งหมื่นหนึ่งพันกว่าบาทเองอะค่ะ ก็เลยไปกับทัวร์ดีกว่า แล้วมันก็ไม่แพงอะไรอย่างเงี้ย ไปกับเพื่อนๆนะคะ
ไม่เคยเผ
ไปกับน้องหญิงแล้วก็เจเจปิ่งปิง
ย
องค์นี้องค์ที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ
วันใดเผยใจ
ต่อกันที่รายการที่ยี่สิบสอง
เฝ้า คอยแต่หลง
รายการที่ยี่สิบสองค่ะ
ยามเมื่อเธอห่างไป อยากให้เธอได้มองเห็นใจ
ด้านข้าง
ฉันหน่อย แต่เพียงน้อยคือหนึ่งไม่เกิ
เราจะเก็บรูปบรรยากาศวิวทิวทัศน์มาฝากนะคะพี่ๆ
น ควร
อยากให้มันมีหิมะมากเลยแต่ดูแล้วรีวิวไม่มีหิมะเลยอะที่เฉินตู
สุด
อ่ะ รายการที่ยี่สิบสองค่ะ
ของเธอ
ต่อกันที่รายการที่ยี่สิบสาม เอ๊ะไม่อยู่หนึ่งอาทิตย์หวังว่าพวกพี่ๆจะ ไม่ได้หายไปพร้อมกับเอนะคะ เดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่นะคะ วันที่ยี่สิบสี่นะพี่นะ กลับมาเจอกันใหม่วันที่ยี่สิบสี่นะคะ แล้วก็สิ้นเดือนอาจจะมีโปรโมชั่นจึ้งๆกว่านี้ก็ได้นะคะ สามองค์ห้าร้อยเนี่ยว่าคุ้มแล้วนะคะ ด้านหลังค่ะ
หากข้ามคืนนี้ หัวใจไม่
อ่า รายการที่ยี่สิบสาม
อย่าเยินเสียก่อน
ต่อกันที่รายการที่ยี่สิบสี่ค่ะ ปรกโพ
จะไปอ้อนวอนขอเธออย่าตัดรอนรอก่อนวันพรุ่งนี้
พิมพ์ปรกโพนะคะ ใบหูยาวจรดบ่า
เคืองกันเรื่องไร พลาดกันด้วยเหตุใด ฉันยัง ไม่เข้าใจ เพราะฉัน
เอ้ยพรุ่งนี้อัดอีกสองคลิป ขอโทษ
หรือเธอเปลี่ยนไป
พรุ่งนี้อัดอีกสองคลิปนะแล้วเจอกันอีกทีวันที่ยี่สิบสี่นะคะ
ใหญ่เธอ
เดี๋ยวพอเอกลับมาเออัดคลิปเสร็จแล้วขออนุญาตส่งให้ทางไลน์นะคะ พี่ๆ
ฉัน
พี่ๆจะได้รู้ว่าอากลับมาแล้ว โอเค องค์ที่ยี่สิบสี่
เป็นกรรมของใจ
ต่อกันที่องค์ที่ยี่สิบห้าค่ะฐานแซม
พบเธอโดนผลักไสทำอย่างไรพรุ่ง
ขออนุญาตส่งให้นะคะ
นี้
พี่ๆ วันที่ยี่สิบสี่ ถ้าเอลงคลิปแล้ว on air แล้วอะค่ะ
นับช้ำมากี่ครั้ง หัวใจมันไม่
ขออนุญาตส่งคลิปให้นะ พี่ๆจะได้ไม่ต้องจำว่ามาวันไหนอะไรยังไงนะคะ แต่ว่าไม่อยู่อาทิตย์หนึ่งนะเดี๋ยวจะซื้อของมาฝากนะคะ
เพราะรักมาก เพราะซื่อสัตย์ไปจึงช้ำใจ
ด้านหลังค่ะ
อดทน
องค์ที่ยี่สิบห้านะคะ
ไว้ก่อนนะใจข้าเอ๋ย
ต่อกันที่องค์ที่ยี่สิบหก ปรกโพนะคะ
จงแข็งแกร่ง
พี่คนนี้เขาร้องเพลงแบบว่า
ทนรอให้ถึงพรุ่งนี้
เหมือนใจจะขาดเลยเนาะ พี่ร้องเพลงเหมือนใจจะขาดเลยอะ
พบเธอ แล้วถามเธอ
เพลงอะไรก็ไม่รู้บางทีก็แรนดอมยุคแปดศูนย์บ้าง
ให้เธอ
เจ็ดศูนย์บ้าง เก้าศูนย์บ้าง เพราะว่าพี่ลูกค้ามีหลายเจนก็อยากเปิดเพลงให้ครอบคลุมทุกเจนนะคะ องค์นี้รายการที่ยี่สิบหกค่ะ ไปต่อรายการที่ยี่สิบเจ็ดค่ะ ฐานแซมบาง ฐานแซมกรุเก่าบางขุนพรหม องค์ที่ยี่สิบเจ็ด ด้านข้างนะคะ และด้านบนค่ะ แล้วก็ด้านหลัง
แต่ถ้าพรุ่งนี้ ดวงใจโกรธ
ยี่สิบเจ็ดนะคะ
ฉันโทษใครนะ
ต่อกันที่องค์ที่ยี่สิบแปด
เป็นกรรมของใจ พบเธอโดนผลักไสทำอย่างไรพรุ่งนี้
องค์ที่ยี่สิบแปด
นับช้ำมากี่ครั้งหัวใจมันไม่จำซ้ำยังยอมพ่ายทำ เพราะรักมากไป เพราะซื่อสัตย์ไว้ จึ
ยี่สิบแปดค่ะ
งช้ำใจ
ต่อองค์ที่ยี่สิบเก้าพิมพ์ลุงพุธนะคะ
With app exclusive prices. Download the free
องค์ที่ยี่สิบเก้าค่ะ พิมพ์ลุงพุธ รายการที่ยี่สิบเก้า เนื้อหนึกนุ่มนะคะ
ฉันไม่รู้จะเป็น
หลังเรียบๆ
อย่างไร แต่ฉันไม่มี เธออย่างนี้
ไปต่อรายการที่สามสิบค่ะ
ฉันก็คงหลงทางกำลังใจหายไปทุกที ไม่มีใคร
วันนี้ลองเรียงแบบสลับตำแหน่งดู แต่ว่าเดี๋ยวไปเรียงไว้เหมือนเดิมดีกว่าแบบ
ไม่
กุเก่าก็อยู่กับกุเก่านะคะ
ฉันไม่รู้
พิมพ์ใหญ่ก็อยู่กับพิมพ์ใหญ่
จะเป็น อย่างไร
พี่ๆจะได้เลือกง่ายๆแบบ จะปิดเผื่อไม่ดูเราจะได้ไม่ผ่านไปเลย
วันที่ใจ ฉันนั้นเหน็บหนา
ต่อองค์ที่สามสิบเอ็ดค่ะ
ว
รอสอสองแปด
รักที่เธอให้มา มันมาแทนที่ความว่างเปล่า
น่าจะเป็นแบบฟิลยุคต้นนะเนี่ย
อบอุ่นในใจ เมื่อฉันมีเธอ รู้ไหมรักของเธอนั้นคือคำตอบ ทำให้คนอย่างฉัน
รอสอสองแปด
ได้พบความหมา
องค์นี้องค์ที่สามสิบเอ็ดค่ะ
ย รักที่ฉันสัมผัส รับรู้ได้ด้วยใจ
ต่อองค์ที่สามสิบสอง ปรกโพนะคะ
เธอยังคงมีหัวใจ ที่แท้จริง ถึงพรุ่งนี้จะเป็น
อันนี้องค์ที่สามสิบสองค่ะ
อย่างไร ใจฉันคงจะไม่อ้างว้าง รักที่ใจของเธอ คอยนำทางให้แสงสว่าง
ไปต่อองค์ที่สามสิบสาม
เมื่อมีเธอ
หลังเครือเถาสวยๆเลย
เข้ามา ในใจ รู้ไหมรักของเธอนั้นคือคำตอบ
เกศทะลุซุ้มนะคะ
ทำให้คนอย่างฉัน ได้พบความหมาย รักที่ฉันสัมผัส
รายการที่สามสิบสาม
รับรู้ได้ด้วยใจ เธอยังคงมีหัวใจ ที่แท้จริง
ไปต่อรายการที่สามสิบสี่ค่ะ
ฉันไม่รู้จะเป็นอย่างไร
องค์ละสองร้อยบาท สามองค์ห้าร้อยบาท ส่งฟรีมีเก็บปลายทางนะคะ
วันที่ใจ
ถ้ายังไม่ถูกใจไม่เป็นไรนะคะ
ฉันนั้น
พี่ๆเจอกัน อี พี หน้านะคะ พี่ๆท่านใดดูรูปไม่ทัน ทักเข้ามาขอดูรูปเพิ่มเติมได้เลยนะคะ
ที่เธอให้
ช่องทางการติดต่ออยู่ข้างล่างนะคะ
ที่ความว่าง
มีทั้งเบอร์โทรศัพท์แล้วก็ ไอ ดี ไลน์ นะคะ
ในใจ
แล้วก็พรุ่งนี้เจอกันอีกสองคลิป
เมื่อฉัน
นะคะแล้วก็จะหยุดยาว
มี
หยุดยาวเลย เจ็ด วัน เจอกันอีกทีวันที่ ยี่สิบสี่ หากคลิปวันที่ ยี่สิบสี่ on air แล้วเอ๊ขออนุญาตส่งลิงก์ให้นะคะ
ที่ยิ่ง
องค์ที่ สามสิบสี่ ค่ะ
อุ่นในใจ
ต่อกันที่องค์ที่ สามสิบห้า นะคะ
เมื่อฉันมีเธอ
ข้างหลังกระดานนะคะ ลองดูที่ชอบที่ถูกใจนะคะ
ใครว่าเป็นอย่างฉัน ก็คงมีวัน
องค์นี้รายการที่สามสิบห้าค่ะ
ท้อแท้ในใจเหนื่อยล้า เพราะฉันรักเธอมากไป
สามห้า
เอาใจเธอ
สุดท้ายรายการที่ สามสิบหก ไปแบบทั้งพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่เลยนะคะ ปางไสยาสน์นะ
ฉันก็อยากเติมใจ
นี่เลย ไปทั้งพิมพ์เล็กแล้วก็พิมพ์ใหญ่เลยค่ะ
เติมอย่างไรไม่เติม
เป็นวัดใหม่นะคะ สององค์นะคะ ไปคู่กันเลย จบแล้ว จบแล้วค่ะ สามสิบหก องค์นะคะ สนใจอย่างไรทักได้เลยนะคะ นี่ เจอกัน เจ็ดโมงเช้าของวันพรุ่งนี้นะคะ สำหรับเย็นนี้ก็ฝันดีราตรีสวัสดิ์อยู่ให้บริการถึงสี่ทุ่มนะ สวัสดีค่ะ